สวัสดีครับ ผมนัยแม็คโครซิ่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาพี่น้องนะครับมารับชม งานขุดลอกนะครับ ขุดลอก แก้มลิงนะครับ ตัวนี้ 90,000 คิวนะครับ อำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ 90,000 คิวนะครับ ตัวนี้ก็ นี่ก็เจ้าฮีโน่นะครับ เสียวเฟืองท้ายนะครับ สงสัยต้องไปเปลี่ยนเฟืองท้ายใหม่นะครับ อันนี้มันเล็กเกิน แล้วก็เจ้าฮีโน่นะครับ 210 Common Rail นะครับ JO7D ของนัยแม็คโครซิ่งนะครับหรือของผมเองนะครับยาง9หน้างานตัวนี้นะครับก็ 90,000 คิวนะครับ ได้ทำการขุดไปแล้วนะครับ ว่าจะถึงประมาณล็อกตรงนั้นนะครับ ล็อกตรงนั้นก็จะส่งงาน 60% นะครับ จะพาดูอีกฝั่งนะครับ อันนี้แมคโคร ตัวนี้ก็น้องตัวนี้ก็มีแมคโครลงงานน้อง 90,000 คิวตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 4 คันนะครับ นั่นก็เจ้าโกเบนะครับ เจ้าโกเบตัวเล็กนั้นนะครับ เขาขุดล็อกในน้ำนี้นะครับ เขาขุดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เจ้ามาร์คทรีนะครับ ฝั่งนั้นนะครับ มาร์คทรี ก็ขุดยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าซันนี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เจ้าซันนี่ขุดเสร็จแล้ว อันนี้ก็เจ้าของบริษัทนะครับหรือรถแมคโครผมนะครับ เอาลงมา2คันนะครับ เพื่อจะเก็บงาน ตัวนี้นะครับ ก็เอาเจ้า SWE 210E นะครับ ตัวนี้ไอ้หนุ่มเมืองจีน เจ้าซันเวิร์ดหรือซันวาร์ดนะครับ กับเจ้าโกเบโก้นะครับไอ้หนุ่ม แห่งซามูไรหรือไอ้หนุ่มญี่ปุ่นนะครับ เจแปน SM นะครับตัวนั้นแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะ ลื่นๆหน่อยนะครับ นี่ แล้วก็เจ้าร็อกกี้195นะครับ ฝั่งเจ้า SM ตัวนั้นเขาใส่ดินแข็งนะครับ มันก็ขึ้นง่าย นี่แกขุด เหมือน slope ลึกๆลงไปนะครับ แล้วก็มันจะเป็นดินเลนด้วย ต้องดันตูดเกือบ ทุกเที่ยวนะครับ อันนี้ก็เจ้าเดก้านะครับอิสุเจ้าเดก้า195นะครับตัวนี้ หน้างานนะครับหน้างาน 90,000 คิวอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตัวนี้ นี่ก็เจ้าฮิโน่ตอนเดียวนะครับ โอ้ติด <laughs> ติดก้อนดินดานนะครับ ฝั่งนี้น่า จะถอยใส่รถดำได้นะ ถ้าถอยทีละคันแบบนี้มันจะช้างานนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเอารถไถมาทำทางนะครับให้ถอยเข้าได้ทีละสองคันนะครับ ถ้าถอยเข้าทีละคันแบบนี้มันจะทำให้ช้างานมากนะครับ ปกติพื้นที่ถอยเข้าได้หลายคันนะครับแต่รถดำพากันไม่ถอย อันนี้ก็เจ้าสมองเงินนะครับ สมองเงิน ครับโดยพี่โต้งของเรานะครับ ตัวนี้คือระดับนะครับระดับดินขุดนะครับที่จะต้องขุดให้ได้ระดับตัวนี้นะครับ เสร็จล็อกนี้นะครับก็จะส่งงาน ล็อกจากไอ้ฝั่งนั้นมาฝั่งนี้นะครับเสร็จล็อกนี้นะครับ ก็จะส่งงาน 60% นะครับ โอ้ หน้างานตัวนี้นะครับก็จะมี6ล้อค่าย ฮิโน่เยอะนะครับฮิโน่ นั่นก็ฮิโน่หน้ายักษ์นะครับไอ้ตัวนี้ก็สมองเงิน โอ้ต้องดันทุกเที่ยวนะครับเพราะมันลื่นนะครับ มันเป็นดินเลนนะครับฝั่งนี้ แกไม่ได้เอาหน้าดินไม่มีไอ้ดินดานปูนะครับ ต้องให้แมคโครช่วยดันตูดทุกคันนะครับ ธรรมดานะครับเลนมันก็จะลื่น แล้วก็เจ้าฮิโน่ซีรีส์500นะครับตัวนี้ วันนี้ก็ฝนก็ตกหลายรอบนะครับ ตกหยุดตกหยุด 5-6 รอบแล้วนะครับ ทำทางจนเหนื่อยนะครับกว่าจะวิ่งได้ทำงานหน้าฝนก็ต้องทำใจเป็นธรรมดานะครับ อันนี้ก็กำลังฝนยังไม่ตกนะครับก็ ต้องสู้งานนะครับ ฝนตกแล้วจะยากลำบากนะครับ แดดเพิ่งออกนะครับแดดเพิ่งออกนะครับวันนี้ ฝนตกครึ่งวัน พอบ่ายๆมาเริ่มวิ่งได้นะครับตอนนี้ก็เลยเอารถดำมาวิ่งงานต่อนะครับ ทำงานหน้าฝนก็ต้องทำใจนะครับ สายยุนนะครับฮิโน่ตัวนี้ ตัวนี้ก็เทปากบ่อนะครับ ตรงรถดำ ตรงนั้นนะครับสีเหลืองๆนะครับเทตรงนั้นครับใกล้ๆ แต่ว่าทำทางวิ่งขึ้นตรงนี้ไม่ได้นะครับ เขาว่าจะเสียถนนเขานะครับเลยต้องอ้อมวิ่งอ้อมนะครับ วิ่งอ้อมไปทางนี้นะครับแล้วขึ้นฝั่งนั้น ไปเท ถ้าทำทางฝั่งนี้ตรงไปเลยมันก็จะง่ายนะครับ แต่ก็ทำไปมันเป็นเลนนะครับเลนมันอยู่ข้างบน พอทำทางขึ้นไปมันต้องขุดถนนเขาออกแล้วรถเขาสัญจรไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเขาจะว่าเอา ก็ต้องอ้อมนะครับอ้อมเพื่อความสบายใจ ของ ชาวบ้านเขาจะสัญจรไปมานะครับตรงหลังคัน ขอบตรงนี้นะครับ ทางเข้าหมู่บ้าน ครับสำหรับคลิปนี้นะครับในแมคโครซิ่งก็พาพี่น้องนะครับมาชม รถดัม ทีมงานผมนะครับ กับเจ้าแมคโคร โกเบ SM กับซันวาร์นะครับขุด แก้มลิงงานขุดลอกนะครับ 90,000คิวนะครับ 90,000คิวงานตัวนี้ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัยแม็คโครซิ่งด้วยครับเราจะมีคลิป ลงหน้างาน ให้ชมเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะงานโคกหนองนาหรืองานขุดลอกแก้มลิงห้วยนะครับ อะไรที่ผมประมูลผมก็ ทำเองแล้วก็จะอัพลงนะครับอัพคลิปลงให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัยแม็คโครซิ่งด้วยนะครับครับสวัสดีครับผม